ร่องตาบนที่ลึกขึ้นอยู่เหนือเปลือกตา ในบางรายที่ลึกมากจะเห็นชั้นตาเป็นหลายๆชั้น ทำให้ดูเหมือนเหนื่อยอ่อนล้าตลอดเวลา สาเหตุเนื่องจากอายุที่มากขึ้นหรือน้ำหนักลดลง เมื่อไขมันใต้ตาเริ่มเสื่อมสลาย ทำให้ผิวระหว่างใต้ตาสูญเสียไขมัน ดวงตาเลยดูลึกโหลจนเป็นหลุมเงา ทำให้ดูหมองคล้ำลง เรามีวิธีการออกกำลังกายบนใบหน้าเพื่อสร้างผิวรอบดวงตาให้กลับมาสดใสเต่งตึงขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วทาครีมบำรุงที่บนตาของคุณ ขั้นตอนที่ 1 ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ดึงผิวตามแนวคิ้ว กดและคลายออก ทำซ้ำ 5 ครั้ง เพื่อคลายความคัดตึงของกล้ามเนื้อ ขั้นตอนที่ 2 ใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้าง กดไล่ตามแนวกระดูกเบ้าตาบนเบาๆ 5 รอบ ขั้นตอนที่ 3 ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้าง กดไล่ตามแนวกระดูกเบ้าตาล่างเบาๆ 5 รอบ ขั้นตอนที่ 4 ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ดึงผิวเปลือกตาบิดเบาๆบริเวณร่องตา 3 รอบ และขยับขึ้นบีบผิวเหนือร่องตา 3 รอบ ใช้ปลายนิ้วไล่เคาะเบาๆที่เปลือกตา 10 วินาที ขั้นตอนที่ 5 วางฝ่ามือทับหน้าผากและคิ้ว ขยับตาล่างขึ้นข้างบน 10-20 ครั้ง วางฝ่ามือทับหน้าผากและคิ้ว หลับตาและลืมตามองขึ้นข้างบน ทำ 10-20 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ1ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ